สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีพี่น้อง เจอกันคือเก่า อยู่สวนคือเก่าพี่น้องจ๋า ให้น้ำได้เมื่อนี้ ลงมาให้น้ำให้คุณยาย คุณยายไปอบรมพี่น้อง คุณยายไปอบรมสองวัน คุณยายไปอบรมสองมื้อให้น้าแป้งลงมาให้น้ำ ให้น้ำสวนบ่ได้เก็บของดอกพี่น้อง ให้น้ำสวนก่อน แดดละฝนบ่ตก ให้ฝนตกฝนก็บ่ตก ฝนไม่ตกเลย เปียกหมดละค่ะอันมันบ่ฮ้อนคัก อันน้ำมันก็บ่แห้งเนาะพี่น้อง เพราะว่ายายใช้โซลาร์เซลล์หั้นนะ มันบ่แดดหลาย อันน้ำมันก็บ่แห้ง ยังบ่แล้วอยู่ ยังบ่ได้ขึงอยู่ ลมแท้ๆ ลมฝนตกก็ไคแน่ มื้ออื่นน้าแป้งสิบ่ได้ให้ให้น้ำเนาะพี่น้อง ฝนตกให้แน่เด้อ ฝนเอ้ย น้องนลินก็ไปโรงเรียนให้ว่าซั่น โอ้ ลมแท้ๆ คุณครูยาวให้พี่น้อง ส้มสวนยายคือเก่าพี่น้อง ส้มสวนยายคือเก่าแดดแท้ๆ ฝนบ่ตกสองสามมื้อก็อันแห้งแล้งล่ะ เบิ่งรถยายบ่ได้เก็บของไปขายนี่ มันเสียนมีแต่ของอันแก่ของอันนั้นได้นี่เนาะพี่น้องเว้า เบิ่งป่า ป่ามันฮ้อนมันลอยหัวอยู่พี่น้อง ปลามันลอยหัว ปลานิลมันขึ้นมาลอยน้ำ มันฮ้อนมันบ่เนาะ เบิ่งผู้เต็มอยู่ ปลานิลสะ โอ้ย ลมแท้น้อ ฝนตกนี่เด้อ มักเพชรได้ยาย มักเพชรได้ยาย มักเพชรได้พี่น้องแถว ผู้ใดได้ไปเพาะละบ่น้อ เพาะเร็วๆเด้อ สิได้กิน นี่ละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอาไปก็สิได้ส่งนี่ละ จะได้ทรงนี้แหละค่ะ เบิ่งดกแท้เด้อ เลาะสวนกันเราอยู่สวนเบิ่งมะเผ็ดเพิ่นโอ้ย ตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ย ต้นน้อยๆหากระโพกขี้ดินกาเบิ่งโห มักเผ็ดมักเผ็ด ดอกไม้ก็สิบ่ได้ตัดได้บัดนี้ คุณยายไม่อยู่สองวันสามวัน คุณยายเอาบัวมาลงนะคะเนาะ เบิ่งผู้ป่าลอยหัวอยู่พี่น้อง ปลามันลอยขึ้นข้างมาข้างบน เดินชมสวนกันดีกว่าเรา ให้น้ำเนาะพี่น้อง มาให้น้ำซอยน้ำแปงในเด้อคุณยายบ่อยู่ จะพาเดิน พาเดินให้น้ำเป็นเพื่อนนะแป้ง อืมกระเจี๊ยบเพิ่น กระเจี๊ยบแดงพี่น้องใครอยากได้พันธุ์ ใครอยากได้พันธุ์กระเจี๊ยบแดงเห็นบ่ดกอยู่ได้ กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบม่วงกระเจี๊ยบแดง ดอกหมากน้อยๆมันกำลังขึ้น หมากน้อยๆมันกำลังจะขึ้นเออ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  งามบ่พี่น้อง กรอบแท้ยายกินมันนะ กระเจี๊ยบแดง ผักอีตู่ผักอีตู่ก็งามงามเป็นตาสะอ่อน สะอ่อนผักอีตู่เนาะพี่น้อง แกง กระเจี๊ยบแดงกระเจี๊ยบแดงเบิ่งหุยกำลังขึ้นอัน เป็นหมากน้อยๆน้อยๆมันอยู่ มีพันธุ์เด้อพี่น้อง กระเจี๊ยบแดงคุณยายมีพันธุ์นะคะ ดอกทานตะวันก็ใครอยากได้เมล็ดค่ะ คู่โคบๆลงมาเมล็ดมันมันแก่ละ ดอกใหญ่พันธุ์ใหญ่ เป็นสุดต้น เป็นทุกต้นเลย พวกอันนั้นก็เป็น เอาป่ามันเป็นอย่างมันคือลอยคอ ปลามันขึ้นมาลอยคอ อ๋ออันนี้แห้งหน่วยใหญ่ นี่นี่ถึงหน่วยใหญ่ค่ะ กระเจี๊ยบม่วงกระเจี๊ยบแดง นี่พันธุ์มันพี่น้อง นี่พันธุ์มันอ๋อใหญ่ต้องบกเก็บไปบางพู มันหล่นลงบงนี่แล้วมันก็ขึ้นอีกแล้วบ่เนี่ย ผู้ใดเอาพันธุ์ใดละพี่น้องนี่เม็ดเมล็ดมันอาล่ะ เป็นเมล็ดพันธุ์หมดแล้วอันนี้ก็สิบอันแก่แล้วนั่นกินบ่ได้ กินไม่ได้ก็เจี๊ยบแดงจ้าเจี๊ยบม่วง พาพี่น้องไปย่างเลาะก่อนทาเปลี่ยนหัวน้ำเนาะพี่น้อง รอเปลี่ยนหัวน้ำไปเดินเล่นกันดีกว่าเรา อ๋อบังมะกล้วยอันนั้นมันหักทบลง มะกล้วยมันหักทบลงพี่น้อง ทางคันคู่สะใหญ่พี่ก็ให้น้ำเลยพี่น้องมึงเนี่ย ให้ทางผู้โพทางพี่ ให้ทางพูนโผทางพี่ ปิดน้ำก่อนพี่น้อง เปลี่ยนหัวน้ำก่อน เปลี่ยนหัวน้ำก่อน น้ำมันคอยแล้วนี่ น้ำมันอยากเมิดถังแล้วนะแป้งไม่ได้ไปปล่อยน้ำ อึ๊บ ปิดน้ำก่อน ปิดน้ำสิไปปิดถังใหญ่มันทนเนาะพี่น้อง ปิดถังใหญ่ให้มันเต็มซะก่อนยังปล่อยมาอีก น้ำมันคอยเหรอ มะเขืออันนี้ก็เหลืองเต็มต้นนึง มะเขือ มะเขือข่าย มะเขือข่ายนู่นนี่ เหลืองเต็มต้นนึง เบิ่งนะแปลงห่อมักซิดา เดี๋ยวยายก็ว่าคือบ่เอาออกแน่มันดกโพด ห่อหมดซื้อหน่อยบางพจุกนี่แห้งเป็นกระจุกอยู่พี่น้อง มันหลายเนาะเห็นหลายก็ยังห่อหลาย เดี๋ยวบัดนี้มันใหญ่งามก็ฮักได้บัดเนี่ย โอ้ต้นนี้แห้งกักซากอยู่ยังบ่ได้อันห่อก็มี ห่อเครื่องนึงก็มีโอ้น้ำมันโขยล่ะ เบิ่งน้ำมันไหล สิได้ไปอันขึ้นไปปิดถังใหญ่ไว้ให้มันเต็มซะก่อน ปิดถังใหญ่ไว้ให้มันเต็มซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยังปล่อยมาใหม่มันบ่เปียกเลยนี่ น้ำพอจะจะแหละจะแหละ ดอกอันนี้ใหญ่งามงามพี่น้องดอกหยัง ดอกกระเจียวบ่แต่เป็นมันเป็นดอกกระเจียวประดับเนาะ นี่คืออันของปลอมนี่ คือดอกปลอมนี่พี่น้องนี่อ๋อแข็งเกิกเดิกอยู่ อหลีคือดอกปลอมเนี่ย ดอกกระเจียวงามแท้ เหมือนของปลอมเลย ดอกกระเจียวอย่าง หลายต้นอยู่เลย นี่อีกดอกหนึ่งนี่ นี่อีกหนึ่งดอก ดอกกระเจียวอะไรคะ คือดอกของปลอมนี่เนาะ เดี๋ยวขึ้นไปอ้านี่เดี๋ยวนี่อีกดอกหนึ่ง มีแต่ดอกงามๆ คือของปลอมเนี่ย กินได้อยู่บ่พี่น้อง คักแท้งามแท้ ยอดกะเพรากันยาวล่ะ บางโลดเพอยายสิไปตลาดแก่หมดเนาะพี่น้องเนาะ กะเพราบักยาวบักยาวแล้ว โพดสอดพี่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย โพดซ้ายโพดขวา ให้น้ำบ่แล้วบ่ได้เมื่อดอกมือนี่ มันสิตายของยาย ไปให้คันคู่สะใหญ่ละผัดเลือทางพี่ได้แบบนี้ โอ้ ให้ก็ต้องให้ให้มันอันนั้นเนาะพี่น้องมันสิตาย เบิ่งผงเหี่ยวเอกเล็กอักลาก ให้ก็ต้องให้เยอะเยอะ มันสิเหี่ยว นับเป็นขอจบคลิปไปเพียงสำนี้เด้อพี่น้อง นับเป็นสิให้น้ำให้ยายละ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย